ที่เกาหลีใต้นะคะตอนนี้ค่ะยังมีความพยายามของตำรวจในการติดตามหาพิกัดความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดียุนซอกยอนหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราจับตากันไปนะคะหมายจับที่มีการออกมาหมดอายุเที่ยงคืนของวันจันทร์ที่ 6 มกราคมแต่สุดท้ายเนี่ยศาลค่ะก็มีการอนุมัติออกหมายจับฉบับใหม่ไปท่ามกลางข่าวลือหนาหูนะคะว่าตอนนี้ประธานาธิบดียุนน่าจะออกจากบ้านพักในกรุงโซลแล้วเพื่อที่จะกันไม่ให้ตัวเองถูกเจ้าหน้าที่ล้อมจับค่ะ สำนักข่าวยอนฮับของเกาหลีใต้รายงานนะคะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเปิดเผยพิกัดตำแหน่งที่แน่ชัดของประธานาธิบดียุนได้แต่ก็จะติดตามแกะรอยความเคลื่อนไหวต่อไปอย่างใกล้ชิดโดยเชื่อกันว่ายุนใช้เวลาส่วนใหญ่กักตัวอยู่ที่บ้านพักประธานาธิบดีใจกลางกรุงโซลตั้งแต่รัฐสภาลงมติถอดถอนเขาเมื่อวันที่ 14 ธันวาคมจากความพยายามที่ล้มเหลวในการประกาศกฎอัยการศึก ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าทีมอารักขาพยายามใช้ลวดหนามเสริมกำลังบริเวณทำเนียบที่พักแล้วก็ติดตั้งเครื่องกีดขวางไม่ว่าจะเป็นรถบัสนะคะเพื่อที่จะปิดกั้นทางเข้าไปยังวิลล่าบนเนินเขาที่เชื่อกันว่าเป็นที่ที่ยุนพำนักอยู่ ฝั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันด้วยค่ะว่า ยุนอยู่ภายในบ้านในช่วงที่ทีมสอบสวนพยายามจะเข้าไปจับกุมเขาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาซึ่งณวันนั้นนะคะสุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องตัดสินใจถอนกำลังเอาไปหลังจากที่ปิดล้อมอยู่นานแต่ไม่สามารถฝ่าทีมอารักขาประธานาธิบดีที่ตั้งแถวขัดขวางอยู่รอบๆบ้านได้ ทั้งนี้แหล่งข่าวเชื่อว่าช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ยุนน่าจะยังอยู่ที่บ้านแต่ว่าเมื่อวานนี้โอดงวุนหัวหน้าสำนักงานสอบสวนการทุจริตและประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่ระดับสูงหรือว่า CIO เปิดเผยว่าไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมเลยค่ะว่าตอนนี้ยุนยังคงอยู่ในบ้านหลังนั้นหรือเปล่าจนทำให้เกิดกระแสข่าวลือว่าเขาน่าจะหลบหนีออกไปแล้ว สอดคล้องกับทางสสพรรคฝ่ายค้านนะคะที่ไปให้สัมภาษณ์ทางสถานีวิทยุ KBS บอกว่าตัวเองมีเบาะแสว่ายุนน่าจะหลบหนีออกจากทำเนียบไปแล้วและขณะนี้กำลังกบดานอยู่ที่อื่นซึ่งตำรวจเองก็น่าจะประเมินแบบเดียวกันความเคลื่อนไหวนี้มีขึ้นหลังจากศาลอนุมัติหมายจับนายยุนฉบับใหม่แทนที่ฉบับเดิมค่ะที่หมดอายุไปตั้งแต่เที่ยงคืนของวันจันทร์ที่ผ่านมา และตอนนี้ยุนอยู่ระหว่างพักจากการปฏิบัติหน้าที่นะคะรอกระบวนการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญว่าเขาสมควรที่จะพ้นจากตำแหน่งผู้นำประเทศหรือเปล่าซึ่งระยะเวลาในการพิจารณาของศาลเนี่ยกรอบคือ180 วันและล่าสุดมีการเปิดเผยออกมาจากทนายความของยุนค่ะว่ายุนพร้อมที่จะเข้าไปรับฟังการพิจารณาคดีถ้าถูกส่งฟ้องศาลค่ะ